ครับ นะมาเบิ่งวิธีการปั้นเหยื่อนะครับ ลูกค้าขอเขามา เดี๋ยวผมสิมาปั้นให้เบิ่งนะครับ เห็นปะ นี่นะครับ นี่คือเม็ดโฟม ครับวิธีการเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ ลูกค้ามือใหม่หลายนะครับสำหรับมือเก่าเก่าๆแล้วก็ ผ่านไปได้นะครับผม เม็ดโฟมนะครับ นี่ดวงเบ็ดเกี่ยวเข้าไปเลย เกี่ยวเข้าไปเลยครับนี่ ก็ถ้าเม็ดนี่เม็ดโฟมเบอร์สองเบ็ดเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เกี่ยวเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หุ้มด้วยขนมปัง ขนมปังฟาร์มเฮาส์นี่นะครับ ฟาร์มเฮาส์ ขนมปังฟาร์มเฮาส์นี่นะครับ เอาขอบบอกนะครับ ขอบอก แล้วก็นี่นะครับ นี่คือ เศษขนมปังนะครับ แล้วก็ เอาดวงเบ็ดนี่นะครับ เบ็ดปักปุ๊บ แล้วก็ ใช้นิ้วสองนิ้วนี้ครับพันเข้ามาเลย พันเข้ามานี่นี่สายนะครับ พันเข้ามาปุ๊บ ใช้นิ้วโป้งข้างนี้นะครับ นี่ครับ บีบ มันจะเป็นปลายแบบนี้นะครับผมเรียบร้อย สอนเบ็ดจะโผล่นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับสอนเบ็ดโผล่นิดหน่อยไม่เป็นไร ปลาจะได้ติดไว้ครับ มาดูวิธีการปั้นเหยื่อครับผม เหยื่อ นี่ นี่คือเหยื่อนะครับ เหยื่อ เราหยิบเหยื่อขึ้นมานะครับ หยิบเหยื่อขึ้นมา หยิบเหยื่อขึ้นมาปุ๊บ นี่ตะกร้อ นี่ก็วางเลย วางตะกร้อปั๊บ วางแล้ว เอาเหยื่อถมนิดนึงนะครับ เหยื่อถมนิดนึง นี่แล้วก็ปั้น ไม่ต้องปั้นเหนียวนะครับ ปั้นพอ ปั้นพอโยนตีไปนะครับ ไม่ต้องปั้นให้เหนียวเกินแน่นเกินไป กะว่าให้แตกตัวง่ายนะครับ เรียบร้อยครับ เบ็ดครับ นี่คือ นี่นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ นี่คือขนมปัง เราใช้นิ้วโป้งนี่ จิกลงไปนิดนึง พอเป็นหลุม นี่นะครับ แล้วก็เอาตัวที่ เราพันขนมปังไว้มาวาง วางปั๊บ ใช้เหยื่อถม ถม ถมตรงนี้นิดนึง นี่ ปั๊บ หน่อยๆ ไม่ต้องถมแน่นเกินไปนะครับ เอาเอาเอาเล็กเอาน้อยๆ สำหรับไม้น้ำไหลหรือน้ำนิ่งตกได้หมดนะครับ นี่นิดนึงไม่ต้องบีบ เดี๋ยวหัวเชื้อ เดี๋ยวแตกหัวเชื้อ นี่เป็นหัวเสือสวายดับครับผม หัวเสือสวายดับ
จะฉีดดีๆเนี่ย
ก็ฉีดลงไปเลยครับ สมมติฉีดเลย ฉีดไปเลย แค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็ แล้วก็ตก แล้วก็ตีไป ขว้างไปตรงจุดที่ ที่เรา
คิดว่าปลาจะกิน
ที่ว่าคิดว่าปลาจะกินได้ทุกจุดนะครับผม นี่เรียบร้อยครับ โอเคครับนะนะ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ คือวิธีการปั้นเหยื่อสวายดับนะครับ ลูกค้าขอมาจัดให้นะครับ อันนี้คือผมจะปั้นแล้วผมจะใส่ถุงยางให้เลยนะครับ
ปลามันเนี่ย
ฮะ
ปลา
เอาฟ้าฟ้า เป็นปั้นตัวอย่างสำหรับน้าๆมือใหม่นะครับผม ผมจะใส่ถุงยางส่งเลยนะครับ ส่งปทุมธานีนะครับ มีน้าท่านหนึ่ง เป็นมือใหม่นะครับ นี่ คือจะแพ็คถุงยางแบบนี้เลยนะครับ ส่งเลย นี่นะครับ มีน้าสั่งมาให้ทำชุดตะกร้อนะครับ ผมจะทำให้ไปอยู่สามแบบ คือตะกร้อตาย ตายซิ่งสั้นกับตายซิ่งยาว ส่วน ส่วนล็อกสายผมจะ ผมจะแจ้งไปอีกนะครับ อันนี้คือ ตะกร้อวิ่งนะครับ คือวิ่ง วิ่งแบบ เอ่อ คืบนึงนะครับ คือมาตรฐานนะครับ มาตรฐานตกสวายนะครับ คือคืบหนึ่งเลยวิ่ง ตะกร้อวิ่งยาวนะครับ ตะกร้อวิ่งคือเน้นคืบหนึ่งขึ้นนะครับ คืบนี้ก็ได้นะครับ หรือคืบนี้ก็ได้ บางคนก็คืบยาว บางคนก็คืบสั้น นี่คือวิ่งสั้นนะครับ วิ่งสั้นวิ่งหนึ่งศอกนะครับ วิ่งหนึ่งศอก โอเคครับ นี่คือส่งให้น้า น้าสั่งมานะครับ คือตะกร้อสวายดับนะครับ สูตรสวายดับ ผมก็ทำขายนะครับ คือสามตะกร้อนี้คือหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีดวงเบ็ดด้วยนะครับ ดวงเบ็ดเป็นเบ็ดกามานะครับ อันนี้คือตะกร้อตายชิ่งสั้นนะครับ นี่เกี่ยวเม็ดโฟม เกี่ยวเม็ดโฟมไปให้ด้วยเลยนะครับ นารอรับได้เลย ครับ โอเคครับผม